นี้เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวพาดูภายในกันเลยนะ เดี๋ยวพาดูภายในกันนะว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะคะ นี่เลย นี่อันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 94,351 กิโลเมตร เฮ้ย อันนี้ไมล์หลักหมื่นนะพี่ๆขามาก่อนได้จองก่อนมาก่อนได้ล็อกสิทธิ์ก่อนนะคะ พี่ๆขาแล้วนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้เลยและกิฟให้ดู
มีจอให้เราด้วยนะ
มีจอให้แล้วด้วยนะคะ มีจอให้แล้วพี่ได้4ประตูไปเลยนะคะ แล้วพี่ดูเอกสารนะ เอกสารชัดเจนนะคะ พี่ๆขาเอกสารชัดเจนคืออะไรนี่ พี่ดูนะลำดับที่1เป็นบริษัทอาคเนนะคะ นี่เลยลำดับที่1เป็นบริษัทอาคเนแล้วก็ลำดับต่อไปนะรถปี 22 นะคะพี่ๆค่ะรถปี 22 ลำดับต่อไปเป็นลำดับของพี่เลยนะคะ เป็นชื่อของพี่เลยนะคะลำดับแรกเป็นบริษัทอาคเนแคปิตอลนะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด ติด